อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูหมูย่างค่ะพี่น้อง ย่างหมูกินกับแจ่วส้มค่ะ วิธีหมักหมูนี่ก็ง่ายง่ายค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายง่ายบ้านบ้านเลยค่ะ ทุบกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือชูรสส่ำนี้ค่ะ อยู่บ้านจะบ่ได้ใส่พวกน้ำปลาหรือว่าซอสหยังเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ลองเบิ่งเด้อจ้า นี่ค่ะ พอใส่เกลือชูรส ใส่กระเทียมทุบไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็บ่ได้หมักโดนนำจ้ะพี่น้อง <laughs> มันเข้ากันแล้วก็ดังไฟขึ้นแล้วก็เอาไปย่างได้เลยค่ะ อาจจะถิ้มไว้จักสิบสิบห้านาทีได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาขึ้นเตามาย่างค่ะ แจ่วส้มนี่ก็จะเป็นตำแจ่วบักพริกสดเด้อค่ะ บักพริกดิบค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะปรุงใส่บักนาวค่ะ ก็เลยเอิ้นแจ่วส้มค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆส้มๆนี่ล่ะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง หอมๆบักนาวนำค่ะ ก็ตำบักพริก อ่า ใส่กระเทียมค่ะ ตำบักพริกใส่กระเทียมเกือบแหลกค่ะพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสน้ำปลา ชูรส บักนาวส่ำนี้ค่ะ จะเหยาะเกลือลงไปจักหน่อยนำก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะบ่ได้ใส่รากผักชีเด้อค่ะ พอตำแล้วเรียบร้อยแซ่บแล้วนี่จะซอย อ่า ผักชีโรยหน้าจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง กินกับนี่ล่ะค่ะ กินกับหมูย่างค่ะ หรือว่าย่างหมูค่ะ ย่างหมูติดมันบางส่วนเนาะค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวกินกับหยังก็แซ่บ <laughs> จ้ำแจ่วปลาแดกก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง กินหมูย่างแจ่วส้มแซ่บๆนำกันค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ